โอเคค่ะ เกือบแล้วเชียวนะคะ เกือบแล้วเชียว เด็กๆเปิดมาในหน้า117นะคะ เรียนทบทวนนะคะ กันในบท การฝึกนี้เบื้องต้นนะคะลูก ต่อไปนะคะ มีประโยชน์ในด้านใดบ้างในการฝึกสมาธินะคะหนึ่งเลยช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใสนะคะสองลดการตึงเครียดในอารมณ์สามทำให้เกิดปัญหาในการทำงานเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ยังทำให้จิตใจมั่นคงนะคะ มีพลัง ต่อไปค่ะลูกการฝึกสมาธิในเบื้องต้นเนี่ยเด็กๆได้เคยทำไปแล้วนะคะ ก็จะมีการยืนสมาธิ การ เดินสมาธินะคะ การนอน การนั่งอย่างมีสติมีสมาธินะคะ กิจกรรมดังกล่าวนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ทุกๆวันเลยและในทุกๆกิจกรรม เด็กๆเคยสระผมแล้วยาสระผมเข้าตาไหมลูก อันนี้เราเรียกว่าการอาบน้ำอย่างมีสมาธิไหม ไม่เคยเดินแล้วอยู่ดีๆล้มลงไปไหมลูก ล้ม หรือว่ารับประทานอาหารทำน้ำหกทำจานหล่นทำช้อนหล่นมีไหมลูก บางครั้งนะคะ เราขาดนะคะ สมาธิหรือขาดการควบคุมจิตใจตนเองนะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยบางครั้งนะคะ เราก็สามารถฝึกจิตฝึกสมาธิของเราได้นะคะอาทิเช่นเวลาที่เราจะทานเนี่ยเราควรระลึกถึงนะคะ ลูกว่าเรานะคะวางแก้วน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยพนมมือกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะลูก แล้วทำไมลูกเมื่อเราเห็นอาหารเนี่ยเราก็มองพิจารณาอาหารว่าวันนี้เราทานอาหารอะไรลงไปบ้าง นี่มีต้มยำกุ้งนะ มีข้าวนะ มีขนมหวาน เห็นแล้วนะคะ ก็ให้รู้สึกว่าเรากำลังที่จะรับประทานยกอาหารขึ้นมาอย่างมีสตินะคะ บางคนเนี่ยตักอาหารใหญ่เกินไป นะคะ นอกจากไม่สุภาพแล้วก็ยังติดคอเราก็ต้องยกอาหารให้มัน พอดีนะคะ ตักมาแล้วแล้วก็ตักเข้ามาเข้าช้อนใส่ปากใส่อาหารเข้าปากเคี้ยวอาหารนะคะ แล้วก็กลืนอาหารนั่นเองนะคะ อันนี้เราได้ทำกันไปแล้วเนาะในเรื่องนี้คุณครูก็จะข้ามไปนะคะ ต่อไปเด็กเปิดมาในหน้า123ค่ะลูก ในหน้า123เป็นการฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม การเขียนนะคะ การฟัง การอ่าน การคิด การถาม การเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานะคะ ต้องใช้นะคะในกิจวัตรประจำวันนะคะ เรียนหนังสือเนี่ยถ้าเราไม่มีสติสมาธิเนี่ยเราเรียนไม่เข้าใจแน่นอนนะคะ เขียนหนังสือถ้าเราไม่มีสติเราเขียนผิดๆถูกๆใช่ไหมลูก หรือบางทีเนี่ยคุณครูสนทนากับหนูอยู่ ถ้าหนูไม่มีสมาธิหรือว่าไม่เข้าใจเนี่ยหนูก็จะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรกันใช่ไหมพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไร เด็กๆต้องทำอะไร
ก็ต้องตั้งใจฟัง
มี ต้องตั้งใจฟังนะคะ ได้ลูกการถ้าเรานะคะจะมีสติหรือสมาธิได้คือการตั้งใจมั่นโดยใช้อะไรโดยใช้นี่เลยค่ะการฟังฟังอย่างมีสติการอ่านอ่านอย่างมีสตินะคะการคิดคิดอย่างมีสติการถามถามอย่างมีสติการเขียนเขียนอย่างมีสตินะคะเราใช้หูบวกกับใจเราใช้ตาบวกกับใจใช้หัวมันสมองบวกกับใจใช้ปากบวกกับใจใช้มือบวกกับใจใจในที่นี้หมายถึงการคิดลูกคิดก่อนควบคุมก่อนนะคะถ้าเราตั้งใจเราก็จะทำได้นั่นเองนะคะอันนี้เด็กๆทำแล้วเนาะ นี่ก็ทำแล้ว นี่ก็ทำแล้วนะคะอ่ะอันนี้ทำแล้วหรือยังลูกเปิด มาลูกมาอ๋ออันนี้ไม่ต้องลูกเป็นเล่นเกมเนาะอ่ะข้ามไปมาทบทวนนักเรียนเขียนตรงนี้ลูกเนื้อหาสอบ128เขียนเลยค่ะเนื้อหาสอบเขียนด้านบนนี้ได้เลย ใช่เขียนเลยค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะบางคนกำลังเริ่มเขียน คุณครูให้เขียนข้างบนว่าเนื้อหาสอบค่ะ ให้เขียนตรงนี้ค่ะว่าเนื้อหาสอบ ต่อไปนะคะเรามาดูกันลูก เขาบอกว่านะคะลูกเขาบอกว่าสติหมายถึงอะไรสติหมายถึงอะไรคะ การระลึกได้ระลึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ต่อไปนะคะผลดีของการมีสติคือ
รู้ว่าจะไปอะไร
รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้มีใครไม่รู้ไหม ไม่มีสติมีไหมคะ มีไหมลูก มีไหม มีใครไม่มีสติว่าหน้าห้องอยู่ไหน มีไหมลูก อ่ะ ต่อไปนะคะลูก เขาบอกว่าเมื่อจิตของเรามีสติและนะคะมีสติแล้วนะคะ จะทำให้เกิดผลอย่างไรลูก ทำให้เกิดสมาธินั่นเองนะคะ แล้วสมาธิจะหมายถึงอะไรล่ะ ความตั้งใจมั่นนะคะ ลูกอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปลูกเขาบอกว่าข้อใดเป็นการนั่งสมาธิที่ไม่ถูกต้องเลย ใช่เอามือกอดอกเอาไว้ไม่มีนะ การเอามือกอดอกไม่ได้เลย ต่อไปข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการฝึกสมาธิคะ ฝึกให้เป็นคนซื่อสัตย์อันนั้นเป็นนิสัยส่วนตัวใช่ไหมคนซื่อสัตย์ไม่เกี่ยวกับการควบคุมจิตนะคะ ข้อใดคือการนอนอย่างมีสติที่ถูกต้อง นอนตะแคงขวา ถ้าเราวิ่งเล่นอย่างไม่มีสติอาจทำให้เกิดอะไรลูก หกล้มนะคะ ใครที่ไม่มีสติลูก ต่อไปนะคะ การที่เรานะคะมักทำอะไรโดยไม่ประสบผลสำเร็จเกิดจากอะไรเอ่ย ไม่มีสมาธินั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดมาหน้า141ลูก141ค่ะ เปิดมาเลยในหน้า141นะ ข้อใดนะคะ เป็นการอนุรักษ์นะคะ ของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ นิสัยของคนไทยก็คือมีเมตตานะคะ ศาสดาของศาสนาพุทธคือใครลูก พระพุทธเจ้านะคะ ต่อไปลูก พระพุทธเจ้าเนี่ยออกผนวดเพื่อสิ่งใดคะ ค้นหาทางให้พ้นจากความทุกข์นะคะเบญจศีลเกี่ยวข้องนะคะกับข้อใดมากที่สุดเลย เบญจศีลลูก การไม่ทำความชั่วเบญจศีลก็คือศีลห้าไงลูก ต่อไปนะคะ คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาของเราเรียกว่าอะไรเอ่ย พระไตรปิฎกนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่6ลูกข้อใดเป็นการตอบแทนคุณของครูที่เหมาะสม ต่อไปในรูปแรกในพุทธศาสนาคือ พระราหุลเก่งมากเลยนะคะหนูกาด้วยนะจ๊ะหนูกาด้วยนะต่อไปลูกสิ่งใดนะคะไม่ควรทำขณะใส่บาตร สวมรองเท้านะคะข้อใดคือประโยชน์ของการฝึกสมาธิ มีจิตใจมั่นคงไม่ฟุ้งซ่านนะคะมิเกลคะหนูทำอยู่ไหมคะลูกตอนนี้คุณครูอยู่ข้อ9แล้วนะ ต่อไปนะคะสิ่งใดนะคะที่เทวทูตทั้ง4นะคะทำให้เจ้าชายสิทธัตถะนะคะเกิดความทำไมเกิดหนทางรอดพ้นจากความทุกข์ลูก นักบวชต่อไปอีกหนึ่งหน้าลูก ผลงานของสมเด็จพระญาณสังวรนะคะลูกคือข้อใดเอ่ย แต่งกอหรอนี่อะไรนิพนธ์ ต่างๆทางพุทธศาสนา ข้อใดคือการเดินตามพระภิกษุที่ถูกต้องลูก เดินเยื้องไปทางซ้ายของท่าน ต่อไป หลักธรรมข้อใดเน้นเป็นการเข้าร่วมนะคะเพื่อทำไมลูก เพื่อผู้อื่นให้มีความสุขนะคะคืออะไรลูกสังฆวัตถุสี่ สติหมายถึงอะไรคะ การระลึกได้นะคะลูกต่อไปนะคะ เพราะเหตุใดนะคะพระพุทธเจ้านะคะหรือว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงเป็นเอกลักษณ์นะคะของชาติไทย ใช่แล้วต่อไป ถ้านั่งกับพื้นที่สุภาพควรนั่งอย่างไรคะ พับเพียบข้อใดเป็นคำทำนายเกี่ยวกับพระกุมารนะคะสิทธัตถะลูก โอเค ต่อไปข้อใดคือประโยชน์ของการสวดมนต์ ให้มีสมาธิในการเรียนต่อไปนะคะว่ารุนชาดกนะเป็นชาดกที่มีสาเหตุจากเรื่องใด ความเกียจคร้านนะคะ ต่อไป สมเด็จพระญาณสังวรสุไกเทือนนะคะลูกมีพระเกียรติคุณในเรื่องใด วิปัสสนาธุระนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดมาค่ะในกิจกรรมหน้านี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำกิจกรรมกันสักหน่อยนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวคุณครูเปิดให้นะคะลูกแป๊บหนึ่งลูก ในหน้านี้ค่ะเด็กๆในหน้า132เด็กๆเขียนตามนี้เลยลูกในหน้า32ลูกเขาบอกว่าเอกลักษณ์ไทยเกิดจากพระพุทธศาสนาเกิดอย่างไรนะคะในหน้า132นะลูกข้อด้านบนนะข้อด้านบนเด็กๆไม่ต้องทำเว้นไว้นะคะเรามาดูเรื่องเอกลักษณ์ไทยลูกตรงนี้นะคะ132ให้วาดตามนี้เลย ลงมือค่ะเด็กๆลูกก่อนจะทำกรอบสี่เหลี่ยมเด็กๆต้องทำไมก่อนลูกเขียนก่อนถึงจะทำกรอบสี่เหลี่ยมได้นะลงมือใช้มือหรือใช้ไม้บรรทัด โอเค และถ้าเขียนตัวใหญ่พอไหมไม่พอต้องเขียนตัว
คุณครูครับ นะครับ
เล็กๆจ๋าอะไรลูกอะไรคะ
หน้าไหนครับ
หน้า 132ครับผม
หน้าไหน ครับ132 อ่ะ
อ๋อหน้าจอมันลายใช่ไหมเดี๋ยวคุณจัดการให้ลูก ได้คุณจัดการให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพราะว่าสายเขา ไอ้นี่ลูก ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ตัดกัน ทำเลยจ้ากำลังมารอก่อนจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครูครับ
ตอนนี้หยิบดินสอไม้บรรทัดขึ้นมาเลยรอนี่ไงมาแล้วชัดแจ๋วชัดยัง
ร้อยเท่าไหร่นะฮะ
โอเคเลิก ลุยเขียนครับเขียนตั้งแต่เอกลักษณ์ไทยเห็นยังไงเขียนอย่างนั้นเลยลูก ใช่นี่คือ mind mapping ลูก หนูคะ ทำสิคะลูก ตอนนี้อยู่ในหน้าอะไรคะ
132ครูครับทำไมของผมไม่มีเหมือนครูอะครับ
ไม่มีเหมือนครูหน้า132นะลูก
เปิดแล้วเหมือนกันเปิดแล้วครับ แต่มันไม่มีฮะ
หนูไม่มีหน้า132หรอ
มีครับแต่ว่ามันไม่เหมือนของครูอะฮะ
อะไรไม่ขึ้นเหรอลูกหรือยังไงจ๊ะ
ไม่ต้องขึ้นนะครับ
สไลด์ขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากลูก นักเรียนจ๊ะเขียนสิจ๊ะ ทางบ้านตอนนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะ ทางบ้านนะเดี๋ยวเผื่อเวลามันหมดนะลูกทางบ้านแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะส่วนทางโรงเรียนคัดเลยลูก
ครับเป็นนึงครับ ครูไปอย่างเงี้ย
ใช่จ้าด้านล่างไงคะปายไม่ถูกต้องเหรอลูก
งาน
ข้อด้านล่างไงครับหน้า100หน้า132ไงครับผม เขียน mind mapping ที่เห็นอยู่สีชมพูเนี่ยลูกเขียนลงไปครับ เขียนได้เลยนะ สวยลูก แล้วก็เขียนตัวเล็กนิดนึงไม่งั้นไม่พอแน่นอนนะคะ ข้อสองจะยาวกว่าข้อหนึ่งนะ ทำเลยลูก ค่อยเขียน ไปเด็กๆใช่ไหมจ๊ะหรือว่ายกอาหารเข้ามาทาน ได้ ใครยังไม่เสร็จอันแรกไหมลูกเดี๋ยวคุณครูได้เยื่อนให้เพราะว่าเพื่อน อ่ะ ผู้ปกครองครับ อ่ะข้อที่หนึ่งตรงนี้ทุกคนเสร็จหมดแล้วเนาะกรอบตรงนี้นะคะคุณครูขอขยายหน่อยนะเสร็จแล้วเนาะอ่ะคุณครูขอ อ่ะนี่ตัดสีชมพูออกไปเหลือตรงนี้แล้วอ่ะเอาใกล้ๆแล้วครับเขียนเลย อันไหนข้างบนนี้เหรอลูก ได้ เขียนสิลูกเขียนหมดเลยครับอันสีแดงเป็นโจทย์ คุณครูบอกแล้วไงลูกเห็นยังไงเขียนอย่างนั้นคัดเลยครับ น้องเขียนเสร็จหรือยังลูก สีแดงเลยลูกเอกลักษณ์คำว่าเอกลักษณ์ไทยที่เกิดขึ้นจากพุทธศาสนาหนูต้องเขียนด้วยสิลูกเพราะว่าเป็นโจทย์ นี่ดูน้องโอโซนยังเขียนเลยเก่งมาก
แล้ว
ใครเป็นหัวหน้าเออ
ถูกค่ะคุณครู เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อกี้ใครบอกว่าวิน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูมาคุณครูไปที
ไม่ได้บอก คุณครูไปไหน
ไปดี เรื่องมากนะทำไมต้องถามเด็ก พูดงามพูดได้มาตอบนะ เนี่ยเสร็จแล้ว ก็รอก่อนคุณรอ สี่อ่ะสี่ เปลี่ยนก็เคมี แบบเร็วเลย
ครับผมว่าไงครับทางบ้านว่าไง
เสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอลูกโอเคเดี๋ยวไปข้อด้านล่าง ข้อสุดท้ายเลยลูกมาข้อด้านล่างนะคะ
คุณครูครับ
ทำเสร็จหมดเลยครับ
ผมแคป ข้อ ด้านล่างแล้วผมทำเสร็จแล้วครับ
คร
ผมัทำเสร็จหมดเลย
บ ทำเลยลูกทำเลยครับผม
ครูคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
น้องเปรม น้องเปรมลูกหน้า132เดี๋ยวน้องเปรมน่าจะเพิ่งเข้ามาคุณครูให้น้องเปรมแคปก่อนนะเปรมครับน้องเปรมแคปลูกแคปหน้านี้นะทำข้อด้านล่างนะคะ ทำ mind map อันนี้นะลูก น้องเปรมแคปเลยลูกเดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วจ้า แคปหรือยังครับมาพอดีเลย น้องเปรมแคปหรือยังลูก
แคปแล้วค่ะ
โอเคค่ะนะน้องเฟรมเดี๋ยวไว้ทำที่แคปนะ คุณครูขออนุญาตขยายให้เพื่อนที่เขาทำอยู่ก่อนนะลูกนะ อ่ะ โอเคใครยังไม่เสร็จมีไหมลูกยกมืออ่ะเร็วค่ะเร่งมือเลย ค่ะได้ ครับผม จิบน้ำเยอะๆลูกดีต่อสุขภาพพี่เสร็จยังครับ ได้จ้าดื่มน้ำได้ลูก อ่าเสร็จแล้วคุยใช่ไหม เสร็จแล้วคุยได้ใช่ไหมลูก ข้างหลังคืออะไรคะ ข้างหลังคืออะไรคะ ตอนนี้ยังอยู่ในคาบเรียนนะคะลูก เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
นักเรียนทางบ้านครับนักเรียนทางบ้านคุณครูจอยนะคะลูกขอให้เด็กๆอ่านหนังสือนะคะด้วยความตั้งใจนะและก็ขอให้ทำข้อสอบในรายวิชา ทางพระพุทธสังคมและประวัติได้นะคะสัปดาห์นี้ครูจอยขอตัวลาไปก่อนพบกันวันสอบนะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับครูจอย
ครับครับผมบ๊ายบา
สวัสดีครับครูจอย
ยครับสวัสดีครับ